สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพาไปกำจัดหนูภายในบ้านของเรา ได้มี เอฟ ซี และทุกท่านได้ขอมากันเยอะเลยครับ ว่าทางช่องวิถีไทย P.channel ขอให้ทำวิธีการกำจัดหนู แต่ผมได้ทำวิธีการกำจัดหนูไปหลายคลิปแล้วครับ แต่ในวันนี้ผมก็ตามใจ เอฟ ซี และตามใจทุกท่านนะครับ ในการกำจัดหนูในคลิปนี้ เราจะไม่ได้กำจัดหนูโดยวิธีการทำให้ตายนะครับ เมื่อเรากำจัดหนูแล้ว เราจะนำหนูไปปล่อย หนูจะไม่กลับมาที่บ้านของเราอีกถาวรเลยครับสำหรับหนูตัวเดิมนะครับ ที่เรานำไปปล่อยนั่นเองครับ เราจะนำไปปล่อยที่ไกลๆ แล้วเราจะไม่บาปนั่นเองครับ ได้มีทาง เอฟ ซี ได้ถามมาและคอมเมนต์มานะครับ วิธีการกำจัดหนูอย่างไรไม่ให้บาป วันนี้ทางช่องวิถีไทยได้นำเสนอแล้วครับ นี่ครับ วิธีการกำจัดหนูของผม ด้วยสิ่งนี้ครับ อัศจรรย์แน่นอน หนูชอบกิน คือข้าวโพดปิ้งนั่นเองครับ ถ้าทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเคยนำไปกำจัดหนูแล้วครับ ถ้าเกิดว่ากลับมาดูคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ดูกันใหม่เลยครับว่าวิธีการกำจัดหนู โดยที่ไม่ฆ่าหนูนะครับ ด้วยข้าวโพดนี่ครับ ง่ายดายแล้วก็ถาวรเลยครับ ในการกำจัดหนูหนูจะไม่กลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ เราจะทำกันแบบง่ายๆเลยครับ โดยผมจะใช้ข้าวโพดเพียงนิดหน่อยเองครับ เราจะทำการตัดตูดของข้าวโพดกันก่อนครับ เราจะใช้เพียงประมาณเท่านี้เองครับ ในการกำจัดหนูหนึ่งตัวครับ ผมจะสาธิตให้ดูสองก้อนนี้ครับสำหรับข้าวโพดที่เราทำการตัดนี่ครับ ในการกำจัดหนูด้วยข้าวโพดก้อนแบบนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเลยครับ เห็นไหมครับทุกท่าน ผมได้แขวนกล้วยไว้ในกรงเป็นกล้วยที่แห้งแล้วครับ จากกล้วยสุกเป็นกล้วยแห้ง ก็ยังไม่ได้หนูสักตัวเลยครับ แต่วันนี้ผมเคยใช้ตัวนี้นะครับ และสาธิตให้ทุกท่านได้ดูมาหลายคลิปแล้วครับ ในการกำจัดหนูแบบถาวรที่ใช้ข้าวโพดแบบนี้ครับ หนูไม่ตายเราไม่บาปด้วยครับ เราจะเอากล้วยที่แห้งออกก่อนครับ ใช้ไม่ได้เลยครับสำหรับกล้วยในการกำจัดหนูหรือว่าดักหนูครับ เดี๋ยวดูครับกล้วยนี่แห้งแล้วครับ ดูเปลือกนี่ครับดำปีเลย ดูครับเนี่ยกำจัดหนูไม่ได้แน่นอนครับ โดยกล้วยหนูไม่ค่อยชอบกินกล้วยครับ แต่หนูชอบกินข้าวโพดปิ้ง หรือว่าข้าวโพดต้มครับ เราจะใส่ข้าวโพด หรือว่าเหยื่อของเราไปแขวนไว้ในกรงหนูแบบนี้เลยครับ หรือว่ากรงดักหนูเลยครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้หนูเสร็จเราแน่นอนครับ แล้วเราจะทำแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เอาห่วงหรือว่าตัวล็อก ล็อกแล้วก็ไปวางแบบนี้เลยครับ กรงดักหนูแบบนี้นะครับกำจัดหนูแบบถาวรแล้วก็หนูจะไม่กลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับหนึ่งกรงเลยครับ แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งกรงครับในวันนี้ผมจะสาธิตให้ดูในการกำจัดหนูแบบถาวรโดยการดักหนูนั่นเองครับผมจะใช้จำนวนสองกรงครับ เราก็นำเหยื่อที่เป็นข้าวโพดนะครับไปแขวนไว้เหมือนเดิมครับ หนูชอบกินข้าวโพดเพราะข้าวโพดนี่หอมมากเลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ดักหนูโดยใช้ข้าวโพดนี่ครับหนูติดทุกตัวเลยครับและติดทุกกรงเลยครับ นี่ครับเรานำข้าวโพดไปแขวนไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นี่ครับใช้ตัวล็อกมาล็อกไว้ครับเมื่อหนูมากินข้าวโพดนะครับหนูก็จะเสร็จเราแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะนำกรงดักหนูแล้วก็เหยื่อข้าวโพดนะครับไปดักหนูคืนนี้เราจะได้หนูแน่นอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมจะมาถ่ายตอนจบให้ดูครับเดี๋ยวเราไปดักหนูกันเลยครับ ที่รกๆภายในบ้านของผมเช่นเดิมครับ นำกรงดักหนูมาดักไว้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูกันอีกทีนะครับว่าหนูจะติดหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมวางให้มั่นคงก่อนครับ เอาตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ วางไว้แบบนี้เลยครับเมื่อหนูเข้ามาหนูเสร็จเราแน่นอนครับหนึ่งกรงวางไว้ตรงนี้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกรงเรามาดักหนูและกำจัดหนูแบบถาวรด้วยเหยื่อข้าวโพดแบบนี้ครับหนูจะไม่กลับมาสู่บ้านเราอีกต่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะกลับมาดูกันเลยครับ เช้าแล้วนะครับเรามาดูว่าหนูติดหรือเปล่านะครับโดยการใช้เหยื่อข้าวโพดนะครับข้าวโพดปิ้ง ดักหนูบ้านนะครับสองตัวเลยครับเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับนะติดสองตัวเลยครับดูครับ ข้าวโพดปิ้งในการดักหนูนะครับ สำหรับดักหนูในบ้านนะครับติดแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเหยื่อดักหนูบ้านนะครับ ดูนะครับติดสามตัวนะครับอีกกรงหนึ่งนะครับติดสองตัวอีกกรงหนึ่งติดหนึ่งตัวนะครับสำหรับเหยื่อข้าวโพดปิ้งที่เราได้นำมาดักหนูบ้านนะครับติดแน่นอนครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับในการดักหนูบ้านนะครับเพื่อนำไปปล่อยนะครับเราไม่ได้นำไปฆ่านะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรหรือจะติชมในคลิปนี้อย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม